สวัสดีครับ เรียกผมว่าโจนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำอ่า reaction Fatality Mortal Kombat ภาคหนึ่งนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนว่าจริงๆผมอยากจะไปกดเองเลย อยากจะไปกดไปทำเองเลย แต่ว่า ผมไม่รู้เพราะอะไรนะวันนี้มันมันก็เป็นวันที่ สิบสี่ แล้วนะครับ มันเปิดให้โหลดแล้ว และไอ้ผม pre pre-order ไปครับในเป็นอ่า Premium Edition นะครับผมแต่มันยังไม่ให้ผมเล่นปกติมันต้องให้เล่นก่อน แต่นี่มันยังไม่ให้เล่นนะครับ ผมก็เลยอ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวค่อยไปแบบว่าไปเล่นตัวละครไปแต่ละตัวแต่ละตัวทำคลิปแยกเลย อันนี้ผมก็มาดู Fatality ก่อนนะครับผมอ่าแล้วก็ช่องที่ผม React อยู่นะครับผมเป็นช่อง GameSpot นะครับผมเดี๋ยวผมใส่ลิงก์อ่าเอ่อลิงก์จริงไว้ด้านล่าง description นะครับผมไปตามดูกันได้ครับ ไปเริ่มกันเลย บางตัวผมต้องบอกไว้ก่อนผมเคยเห็นไปแล้วนะบางตัวนะ แต่บางตัวผมยังไม่เคย
Talk about talent.
จอห์นนี่เคสท่านนี่ผมยังไม่เคยเห็น
Meet Hollywood's newest star.
มาแล้ว อันนี้ skin ของชอนคอสแวนแดมนะครับ อื้อหือ โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ยลงทวิตเตอร์ไอ้สัตว์
Johnny Cage wins.
ไอ้เหี้ยภาคนี้มันยังโหด มันยังคงความโหดเหมือนเดิมเลย อันนี้ผมเคยเห็นแล้ว เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นไอ้เหี้ย กูจะเลือกลิฟต์ไทยเป็นสีเขียวนะ
Fatality.
ไอ้เหี้ย ผมเคยเห็นท่าลากไส้มันแต่ท่านี้ผมไม่เคยเห็น อันนี้ผมเคยเห็นแล้ว ที่มันใช้ใส่ฮาวิกไป เฮ้ยทำไมลิฟต์ไทยมันเป็นตัว ตัวรับกรรมวะ เพราะว่าเลือดมันเป็นสีเขียวใช่ไหม มันเลยไม่ติดอ่า ติดติดแบน <laughs> ลิฟต์ไทยเลือดเป็นสีเขียว ไอเกียร์ เกียร์ผมไม่เคยเห็น ผมเคยเห็นนิดหน่อยนี่เห็นประมาณนี้แหละ โอ้ หายไปครึ่งซีก
Fatality.
จริงๆแต่ละตัวมันจะมีประมาณสองหรือสามท่านะครับ อันนี้มีแบบท่าเดียว เอ้ยนี่อยากเห็นฮาวิก เฮ้ย ควักหัวใจออกมา แลกหัวใจกันเหรอ เอาของกูไป เออ ท่าอะไรของมึงเนี่ย เฮ้ย อะไรวะ
Havik wins.
พลังมันคืออะไรอ่ะ พลังมันคือแบบ doppelganger เหรอพลังกล้ามผมไม่เคยเห็น โอ้ลูกตาไอ้เหี้ย เออมันยัง มึงไปเสียเวลาทำเกมตรงพวกตับพวกไส้เนี่ยแหละกูดูทรงละ เคนชิไม่เคยเห็น โอ้ยเหี้ยเออ ไอสัตว์ ไม่ชอบเลยผมไม่ชอบอะไรที่มันละเอียดละอ่อนกับลิ้น โอ้ย
Fatality.
โอ้ยไอ้เหี้ยคลิปกูจะโดนแบนไหมวะเนี่ยไอ้เหี้ยแต่มันเป็นลิฟต์ไทยนะเป็นสีเขียว อันนี้รีเมยอิปทัศน์ เออ สปาร์ค โอ้โหจุดพลุ <laughs> เอ้ยท่านี้สร้างสรรค์ดี พลังรีเมยมันเป็นเหมือนประทัดเป็นนีออนอะไรอย่างเงี้ยนะ คงเหลาอ่ะ ท่านี้ผมไม่เคยเห็น โอ้ แต่ก็เหมือนเป็นท่า basic มาเลยนะอันนี้เอาจริงวะ
Fatality.
เฉยๆเดี๋ยวตอนจบคลิปผมจะมาจัดด้วยนะผมชอบท่าของใครสุดนะ เอออันนี้แหละอันนี้แหละเคยเห็นท่านี้โอ้ท่านี้เท่ โอ้โหไม่บาดหลังมึงเองได้ไงวะ
Fatality.
เห็นไหมครับบางตัว มันจะมีสองท่าบางตัว มีท่าเดียวอะไรอย่างเงี้ย
Talent. Meet Hollywood's newest star.
อ้าว อันนี้เออเป็นจอห์นนี่เคสนะครับ เป็นตัวเดียวเลยมั้งที่มี skin แบบ crossover เป็นแบบจอห์นคอสแวนแดมนะ เนี่ยเหมือนเดิม
Fatality.
ไอ้เหี้ยโหดเหมือนเดิมไอ้เหี้ยท่าเห็นโอ้โหดู detail ลิ้นที่มันหายไปครึ่งหนึ่งดิ เหี้ยแม่ง โอ้โหลูแข้ง โอ้นี่เคยเห็น โอ้โห รีบถ่ายคนเอาสงสารเลยไอ้เหี้ย โอ้ย
Fatality.
มึงเป็นพระเจ้าภาษาไอ้เหี้ยเลยเนี่ยไม่มีความเมตตาเลยอันนี้ไรเดน ไรเดนเห็นไม่ครบ โอ้โห อืม อุ้ย โอเคไรเดนยังโอเคเฉยๆครับก็เท่ดีแต่ไม่ได้อะไรมากไอ้ลิฟไทยผมเคยเห็น โอ้ท่าท่านี้เลยท่านี้เลยไอ้เหี้ยท่าโคตรเหี้ยลิฟไทยอ่ะ โอ้ ประเด็นคืออย่างเงี้ยไม่ยังไม่ตายเหี้ยโอ้โห ท่าเป็นโคตรซาวเอกเลยของลิฟไทยอ่ะ
Reptile.
ไอ้ซับซีโร่ ผมไม่เคยเห็นนะครับของซับซีโร่อือหือ โอ้โห โอ้ โอ้โห ลงรายละเอียดซะด้วยไอ้เหี้ย
Fatality. Sub-Zero.
เออแปลกดิ สกอร์เปียนผมไม่เคยเห็นเหมือนกัน โอ้โหแล้วย้อนกลับมาอือหือดึงกลับมาแน่นอน โอ้
Fatality.
พวกมึงแม่งโรคจิตว่ะไอ้เหี้ยพัฒนาเกมนี่มึงโรคจิตสัตว์สโมกสโมกเดี๋ยวเราขอดูก่อนว่าท่านี้เคยเห็นไหม อ่ะเคยเห็นแล้วเคยเห็นแล้วท่าแรก โคตรเหี้ย ปั๊ม แต่ดูได้นะเฮ้ยเลโก้ไม่เคยเห็น ใช้หอก ตัวนี้ผมว่าผมจะเล่นนะ โอ้ โอ้ย แล้วจะไปดึงลงมาทำไมอะอย่างนั้นนะ
Reiko.
โอ้โหช่วงล่างไม่ค่อยดี ไม่ต้องมาแอคเลยแย่ฆาตกรโรคจิตไอ้สัตว์ โอ้แขนหัก อันนี้เจซินเดลนะครับ โอ้ อันนี้เคยเห็นละ ไม่ชอบเลยอ่ะไม่ชอบอะไรที่มันแบบ เข้าไปในร่างนี้เลยอ่ะ โอ้ หายไปเลย โอ้ดูเขาลง detail แบบ ภายในดิ โอ้นี่ชาวคาน แม่งขึ้นชื่ออยู่แล้วไอ้เหี้ยเนี่ยโอ้โห โหไอ้เหี้ย โอ้โห
Fatality.
เฮ้ยท่าเหี้ยนี่เท่ว่ะ
General Shao wins.
ไม่นึกว่าจะทำอย่างนี้นะ เฮ้ยไอ้นี่เห็นแล้ว โอ้ยไม่ใช่ท่านี้อันนี้อันนี้ไม่ท่านี้ไม่เคยเห็น โอ้ โอ้ เชี่ยไม่ชอบเลยอะไรแบบเนี้ยแล้วละลายไปเลย โอ้แต่ผมชอบอีกท่าหนึ่งมากกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูของชางซุงเนี่ยอ้าวไอ้เหี้ยไม่มีอ่ะไอ้เหี้ย
Fatality. Shang Tsung.
เรียน เรียนไม่เคยเห็น โอ้โหโอ้โห น้ำวน โอ้ โอ้โหน้ำมันสามารถกัดได้ขนาดนี้เลย โอ้โห
Fatality.
จริงๆมันต้องเป็นสีแดงนะครับแต่เลือดริบทามันเป็นสีเขียวไป อันนี้จำชื่อนางไม่ได้วะ โอ้โอ้ โอ้
Fatality. Tanya wins.
ช่องกูยิ่งเด็กดูเยอะอยู่ มันลีน่า ไม่นะผมไม่เคยเห็น โอ้ อุ้ยแล้วมัน โอ้ย <laughs> ไม่ต้องมาแลบลิ้นใส่กูเลย
Fatality.
ไอ้เหี้ยเห็นฉากที่มันค่อยๆกัดแล้วเอาสมองมาป่ะแม่งลงรายละเอียดชิบหายอ่ะอะไรที่มันไม่ควรจะลงไอ้เหี้ยโอ้ยท่านนี้
Mileena wins.
คล้ายๆของเคนชิครับ คล้ายๆของเคนชิในภาคเก้า
Fatality. Kitana wins.
ไม่ต้องแอคเลยไอ้เหี้ย ดาเลียนอันนี้เป็นท่าของคามิโอแล้ว ดาเลียนผมไม่เคยเห็น ไม่รู้จักแม่งด้วยซ้ำมาเอเทนอ่ะอันนี้เอเทนนะ อ๋อมันจะเป็นพวกคามิโอแบบภาคเก่าๆครับก็เลยท่าจะไม่ค่อยสร้างสรรค์แบบยกเว้นไอ้เหี้ยนี่นะครับไอ้เหี้ยนี่ผมเคยเห็นแล้วทุกคนดูครับ
Fatality. Tanya.
บึ้ม <laughs> เนี่ย
Fatality.
แล้วก็จะไปสู้กับมึงอ่ะไซแลก ฮาโน่ปกติครับนี่ดึงหัวใจ อืม
Fatality.
ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกต้นฉบับนะครับเพราะเป็นคาเมโอพวกภาคแรกๆอะไรอย่างเงี้ย ไอ้อันนี้ผมเคยเห็นในแบบ ในแบบภาพไม่ชัด
Fatality. Scorpion wins.
อ่า มันก็จะเป็นเร็วๆหน่อย โอเค ขอไปครับ อันนี้
Fatality. Johnny Cage wins.
ผมลืมชื่อซอนยาเบลดเอออันนี้ฟรอสฟรอสเป็นไงผมไม่เคยเห็นของฟรอส อืมโอ้โห
Fatality. Sub-Zero wins.
จะเหลือหัวไปทำเหี้ยอะไรก็หายไปหมดเลยไอ้แจ็คแจ็คผมเคยเห็น ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงทำอย่างนี้ได้นะ <laughs> แต่ว่าทำอย่างนี้แหละ
Fatality. Liu Kang.
ใกล้จบอย่างวะนี้เล็กหน่อยเล็กหน่อยไอ้นี่ผมชอบไอ้เหี้ยนี่ครับ โอ้คนที่ อ่ามันชื่ออะไรนะ
Fatality.
คุณแล้วหันหลังให้ระเบิดมันชื่ออะไรนะผมสไตรเกอร์สไตรเกอร์
Johnny Cage
โอโกโลเราเคยเห็นอยู่แล้วครับ อืม อืม
Fatality.
โกโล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 
Shang Tsung wins.
มาเป็น cameo นะโกโลภาคเนี้ย สกอร์เปียนแบบโบราณอ่าต้องเหลือแต่กระดูกวะโอ้เละเลยเฮียมันเหลือแต่กระดูกแล้วมันเละเลย
Fatality. Sub-Zero.
โอ้โห ซับซีโร่โบราณ ต้องดึงในท่านี้ต้องผมว่าทุกคนต้องเคยเห็น
Fatality.
ท่าดึงสันหลัง ไอ้ตัวนี้ผมไม่รู้จักอ่ะ มันมากับฮาวิกอ่ะ โอ้ อุ้ยทำไมท่ามันดูเท่จัง
Fatality.
โอ้โหโห
Ashra wins.
โอ้โห เป็นไงครับท่านผู้ชม สยิวไหมสยิวบางท่าท่านผู้ชมชอบท่าไหนสุดลองคอมเมนต์มาได้นะครับสำหรับผมนะ ผมบอกว่าผมจะบอกท่าที่ผมชอบที่สุดตอนเนี้ย ตอนแรกสมมติถ้าผมไม่เห็นของชาวคานอ่ะผมจะชอบของริปไทย แต่ของชาวคานอ่ะแม่งเท่มันมาแบบไม่ค่อยคาดคาดไม่ถึงอ่ะอะไรดูดูดูรอบนึง ผมชอบของชาวคานที่สุดอ่ะ
Sindel wins.
เนี่ยดู พัดขึ้นไปกระโดดจับหมุน หมุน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  แล้วก็เห็นแบบโอ้โหมันโคตรโหดเลยอ่ะ
Fatality.
คือผมไม่นึกว่าชาวคานจะทำอย่างนี้ไงนึกออกไหมนึกว่าจะชาวคานมาแค่แบบดึงตัดตัดทุบเละอะไรอย่างเงี้ยมันดันหมุน
General Shao.
เหมือนไททันแอนนี่ในภาคหนึ่งอ่ะที่มันหมุนไอ้คนหมุนไอ้ที่มันอยู่ตรงเอ่อเครื่องสามมิติอ่ะใครเคยดูบ้าง เออผมเลยชอบท่านี้ที่สุดนะครับผมถ้าใครชอบ ท่าไหนสุดก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ อย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็ไลค์กันเยอะนะครับผมอยากให้วงการ fighter ไทยแม่งเดินต่อไปได้ครับไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมจะเป็นคนหนึ่งที่คอยเล่น fighter เองนะครับผมหวังว่าทุกคนคงจะชอบดูกันนะครับสกิปต์ดิบเดี๋ยวผมทำครับเดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์นี้เดี๋ยวผมลงนะครับผม อ่าแต่ ขอลง Mortal Kombat ก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ